ครับ ครับ ขอบคุณครับฝั่งนี้ มีเลือกมือด้วย ชอบมากเพลงเมื่อกี้เนี่ย แม่ตัดสินได้แล้ว สาว AF พูดเฉยๆไม่ต้องไปหยอกมือได้ไหม
สาวเอ
รักไม่ต้องไปหยอกมือ ไม่กินแล้ว จบเพลงเลยหน่อย คนเผาถ่านมาด้วย เอาฝั่งไหนครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ นะ ท่านเดี๋ยวร้องให้ฟัง ขอบคุณครับแม่
ไม่ร้องจ้า
เป็นคุณครูของแม่เหรอครับ
รอรับมาลัยอยู่จ้า
ตอนสอนกันเนี่ยอายุห่างกันเท่าไหร่นะ
มันร้อนจ้ามันไม่ร้องจ้า
ดีมาก
ร้อน ร้อนมากค่ะทุกคน
อย่าบังกันครับอย่าบังกันครับ
อยากกระโดดน้ำมากเลย
ขอบคุณครับ
ใช่เหงื่อมันเต็มตัวเลย
ครับ
เสน่ห์เมืองกาญเราไปลงน้ำกันไหมล่ะ
ยังไม่ได้ถ่ายเลยเราติดห้องน้ำอยู่ข้างเลย
เมืองกาญมาก็ต้องลงน้ำ ถ้ามีเสื้อผ้าเปลี่ยนอีกเดี๋ยวจะไปงานที่สองเลยไม่เข้าบ้านแล้วไม่แวะบ้านแล้ว
เดี๋ยวท้องอืด อ๋อเป็นครูใครเป็นครูใครเป็นครูแม่เป็นครูเป็นครูของคุณแม่ท่านนี้ ให้หนูวิ่งรอบสนามออกความจำกลับมาแล้ว80แล้วลูกศิษย์เท่าไหร่ครับลูกศิษย์เท่าไหร่65ลูกศิษย์70ศิษย์คนนี้นี่ก็ศิษย์ด้วยเหรอครับ เป็นลูกศิษย์คุณแม่อายุเท่าไหร่
โอ้ยมันเหลือเยอะจังล่ะ
70แต่แม่ 80
เบอร์ 150เอาไหม
81 คุณแม่สอนเขาตั้งอายุ11นะ
เบอร์ 150
จากด้วยโอเคโรงเรียนไหนที่อยากทราบมาก กาญจนานุเคราะห์โอเคเดี๋ยวจะแวะไปดู
2288 นะเอาไป 300เอาป่ะ
สองข้าว
นะ
ครับ
22
จ้า แต่งง
ได้กี่บาท
เบอร์ละ150มันได้
ขอบคุณครับ
เงินสด 10,000
แม่ถ่ายรูปไหมเนี่ย
ฮะ
รูปเดียวไปเอ๋
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
22 แล้วเราป.2แล้วก็12 แล้วถ้ามัธยมก็18แล้วนะ
อ๋อ โอเค เด็กประจำจังหวัดแม่เหรออ๋อ อตมอตม มาโอ้ยใส่นาฬิกาลาบูบูด้วยทันสมัยสุดๆ
คนที่300ใช่ไหม
ใช่
เอาใครดีมากใครมากใครมากมา ขอบคุณครับอตมนะครับย่อมาจากไหนอตม
ไปแพเมืองกาญเลย
มาจับมือหน่อยไม่ตอบด้วย
จะไปไลฟ์มาลัยในแพเมืองกาญไง จะไปไลฟ์ให้เดี๋ยวโทรศัพท์ตกน้ำอีก
ขอบคุณครับ
เจ้าภาพเมืองกาญไม่อยู่เจ้าภาพเมืองกาญมาอยู่กรุงเทพ
อตมด้วยครับ
อ๋อแม่ดาวอยู่ในนี้ไหมเนาะเดี๋ยวแวะหาคุณยายดีกว่า เดี๋ยวแวะไปให้ยายทำกับข้าวให้กินนะ
ได้ไหม ขอบคุณครับ
เจ้าภาพเลี้ยงข้าวอยู่กรุงเทพอยู่
เออแม่ดาวไม่อยู่กาญซะแล้ว
เที่ยวเมืองการทั่วยัง อยากให้พ่อแม่พาเที่ยวอยู่เนี่ย ใครๆบอกว่าไปสิปะ
ไม่งั้นอยู่ตรงนี้เดี๋ยวไปเดินสกายวอล์กแล้วก็แพร้านอาหารแถวนั้นเยอะแยะเลย
เดินไหวไหมเดิน แฟนคลับผมไม่ได้ขับเอง ขอบคุณครับ
ไอ้ร้านนี้เคยกินอะไร
มา
ห้างแกวะ
จ้า
จำไม่ชื่อไม่ได้แล้วกินหลายร้าน
ดูทุกคืนเลยไง เป็นไงดูสนุกไหม
รวยๆปังๆนะคร
สนุกร้องเพลงเพราะไหมั
บ
เปิดช่องอะไร
ดูสิ่งใกล้แล้ว
ไม่รู้เปิดไม่เป็น
ไม่รู้สิ
ไม่รู้เปิดให้
ไม่รู้สิ
ถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายยังพี่โอเค
งานที่ 2 สมุทรสาครค่ะ 4 ทุ่มนะคะ
ใช่รอบสามแล้ว ข่าว AM แต่มันไม่มีดนตรี ร้องให้จบเพลงนะไม่จบเลย เดี๋ยวมาทานรอบหน้าแม่มาหาก็เราจะได้ร้องให้จบ
โดยผิงมันทักหนูมาแล้วมันบอกให้หนูไปซื้อหวยเผื่อแม่จะซื้อหวย
ร้องให้จ้าเลย บ้านนาท้องทุ่งป่า
หนูเพิ่งตื่นหนูเพิ่งตื่น
เออสวยนะ
ดง
หนูเพิ่งตื่นหนู
สีชมพู
ลุยนา
ฝันว่าหนูขับ BM นะแล้วแม่นั่งหน้าหนูขับไวมากแต่แม่บอกขับดีมากพ่อก็บอกขับดี
ตั้งแต่ฟังไหม
แม่บอกขับหนึ่งรอบจำได้แค่นี้
ติดโทรศัพท์ไม่เป็น
ขับอยู่แถวหน้าวัดสายไหม
หลับตาเพลงเดี๋ยวก็ดับ
แล้วก็หัวชนตรงทางเข้าโรงเรียน
เออ
ตั้งใจฟังให้แม่แม่ฟังร้องเพลงก่อนค่อยคุย
ทันไหม
พูดภาษาไทยตามท้องตลาดฟังวิทยุ AM ไม่ได้ขาดมีวิทยุราคา100 กว่าบาทบ้างฟังในกระดาษบ้างก็พาทางกระบุง โอเค นะครับ เดี๋ยวมาเจอครั้งหน้าร้องให้จบโอเคนะดิว
ดิวจำหน้าแม่เขาไว้นะ
รักมือนะ ขอบคุณครับคืออยากจับมือแม่อีกรอบไง แนะนำ แล้วตัวใหญ่นั่งด้านนี้นานแล้วปวดขาปวดขา
หาหมอเลยไหมลูก อันนั้นต้องหาหมอนวดแล้ว
มา แต่ให้มีบทเพลง
แม่สมพรพรุ่งนี้400ขอบคุณนะคะ โอ้ย
แม่ครับ
คุณครูนะเนี่ย
คนอย่างฉันรู้ตัวเสมอ คนอย่างเธอไม่คิด
ขอบคุณแม่สมพรนะคะ
อะไร ก็อยู่อย่างคนไกลไกลกันไป
ขอบพระคุณค่ะ
แต่ก็ไม่ได้ชิดกัน
จะกลับแล้วเหรอ
กว่านี้
ปล่อยเขา
จนได้มาเห็นเธอผิดหวั
เขาดูไลฟ์ตลอดเลย
ง ใจเธอพลังไม่มีชิ้นดี เป็นคนที่อยู่ไกลไกลทันที เธอเจ็บอย่างนี้ให้ทนได้อย่างไร
เขากลับไปแล้ว ฝากตังไว้แล้วกลับเลย
เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าวดังรอยเท้ ทิ้งไว้บนหาดทรายฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยสา ให้รอยช้ำจางหายให้สายได้สวยดังเดิม แค่ปล่อยให้ฉันหิ้วใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ
เปลี่ยนชุดก่อนไหมไม่เอาไม่เอา หายเป็นยัง
ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มี
วันนี้มีสองงานแม่แสงสว่าง
ให้เธอกลับมา ยิ้ม
ฮัลโหล
แค่นั้นก็ดีใจ
สู้ค่ะสู้ค่ะสู้ค่ะ
ฮัลโหล
สู้
เมื่อวานไปเที่ยวสนุกไหมล่ะ อยู่หน้างานอยู่จะดูไรอันไง
ไม่ต้องทำอะไรเพื่อฉัน
จะดูไรอันเหรอ
ให้เธอเพียงรักมันก็พอ ไม่เคยคาดหวังหรือตั้งใจรอ
งวดนี้ให้เลขอะไร
ไม่เคยจะขอถ้าเธอไม่เต็มใจ
เขาให้ซื้อหวยเลขอะไรนะ 6216 ใช่ป่ะ
เฮ้ยออก16แน่นอน
ใช่ป่ะ
เมื่อใจเธอมีร่องรอยความปวดร้าว
เอ๊ะ
ดังรอยเท้าทิ้งไว้บนหาดทราย
นี่เขาฝากตังค์ให้ 1,000เนี่ยวันเกิด
ฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่
ขอบคุณค่ะ
ให้หนูถูกหวยนะให้หนูถูกหวยนะให้หนูถูกหวยนะได้
คอยสาย ให้รอยช้ำจางหายให้สายได้สวยดังเดิ
สนุกไหมไปเที่ยวสนุกป่ะ
มแค่ปล่อยให้ฉันหิ้วใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหม
เขาพาไปกินอะไร
แค่อยากได้มองเห็นเธอเป็นสุขในใจ
กะเพราหมู
ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแล
มีเคฟค่ะ
ใจเธอสักครั้ง
มีเคฟ มีเคฟค่ะ
ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มี
เดี๋ยววันนี้โอนตังไปให้
ให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดีได้ห่วงใยเธออย่างนี้
เดี๋ยวโอนตังไปให้ เดี๋ยวเสร็จงานก่อนนะ
นานๆแค่นั้นก็ดีใจ
เดี๋ยวทำงานก่อนเดี๋ยวโทรไปหา
สู้ค่ะสู้ค่ะสู้ค่ะ
เดี๋ยวโทรไปแป๊บหนึ่ง
สู้ค่ะสู้ค่ะ
แม่แสงสว่าง500นะคะขอบคุณนะคะ
สู้ค่ะ สู้ค่ะ
ฉันก็จะเป็นเหมือนคลื่นที่คอยสา ให้รอยช้ำจางหายให้สายพัดสวยได้ดังเดิมแค่ปล่อยให้ฉันหิ้วใจของเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำเพื่อเธอได้ไหมแค่อยากได้มองเห็น เธอเป็นสุขในใจ ไม่มีอะไรในความหวังดี แค่ปล่อยให้ฉันดูแลใจเธอสักครั้ง ด้วยทั้งหัวใจของฉันที่มีให้เธอกลับมายิ้มได้ฉันก็ยินดี ได้ห่วงใยเธออย่างนี้นานๆแค่นั้นก็ดีใจ ได้ห่วงใยเธออย่างนี้
จบแล้วเหรอเนี่ย
นานๆแค่นั้นก็ดีใจ